เอ้อ ผู้พัน ไปทางใดเนาะบาดนี้ ว่ามันคือได้หญ้าหลายแท้วะ เออ ไปไสวะ โอ้ย ไอ้งัวนู่นมากินวะ มันบ่มีหัวอาหารวะ มันคือสิได้กินหญ้าวะ ผู้พัน ผู้พัน
อิหยังจ่า หึ มีหยัง
เอ้า เข้าไปหยังอีก
เข้าไปตักขี้ไก่
ตักขี้ไก่
แม่น คนดูคนมันตัดหญ้าแล้วก็ตักขี้ไก่ต่อ
เออ ไปตัดหญ้ามาเองบ่
ตัดหญ้ามาเอง จะกินติ กินบ่หญ้า
กินแล้วก็ว่าสิถามว่ามึงสิกิน ตัดหญ้ามากินบ่เดี๋ยวนี้
ถามจะลองจะเลนะ ให้หงุดหงิดอยู่นี่น่ะ
ฮะ
หงุดหงิดนะนี่น่ะ
หงุดหงิดยังอีก
ไอ้
ขาดอาหารเม็ด
ขาดอาหารเม็ด
เอากินหญ้าแทนซั่น
จ้า
เออ ไม่หยัง
เว้าแล้วจ้า คนให้หงุดหงิดอยู่นี่ เฮ้ย เอ้ย คนที่เกี่ยวหญ้าไม่เมื่อยเนี่ย ถือของก็ดี ก็จกลอกจกแหลกให้จาหนีนี่ห้อย จับขี้ไก่ยัดเข้าปากได้หน่อย เออ